เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสววันเพ็ญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ อันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการอายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด เอานำโภชนาหาร อาตมาพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอยกคืนให้แก่ญาติโยมที่ได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมอาตมาอนุญาตแล้วขออนุโมทนาสาธุ พิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยพี่น้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยให้เจ้าหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกคนมีปากมีท้องกินอิ่มแล้วนึกถึงคนที่อยู่บ้านอย่ากินเพราะความโลภถ้าคนไหนมีความโลภมากคนนั้นจะสร้างความไม่งามให้แก่ตัวเองถ้าคนไหนสำรวมได้คนนั้นจะเป็นคนดีมากที่สุดสาธุ ในช่วงหลวงตาพิจารณาอาหารฉันภัตตาหารหลวงตาก็บอกขอร้องไว้ก่อนเลยห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายรูปมันจะเป็นภาพไม่สวยเอาไปชาวโลกเขาดูเดี๋ยวชาวโลกเขาจะติเตียนเอาด้วยการรักษาไว้ก่อนหลวงตาใช้โอกาสเวลาฉันภัตตาหารเสร็จแล้วใช้โอกาสญาติโยมนำใบพิจารณามาถวาย
นี่นะคะจี ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับท่านใดอยากได้รูปภาพเด้อตอน ตอนหลวงตาออกบิณฑบาตรับบิณฑบาตจากเรา ให้เข้าให้เข้าไปดูในเพจเทศบาลตำบลกุดคำ
สูตรเต็มยศ
ก็ไปเอารูปในเพจเทศบาล ท่านใดที่ใส่บาตรได้ภาพสวยๆอยากได้ภาพที่ตอนใส่บาตรให้หลวงตานะเพิ่นว่า
เป็นบรรยากาศหลัง
เข้าเพจเทศบาลตำบลกุดคำ
กำลัง รับประทานอาหารนะคะ
นะครับ อาหารเยอะแยะเยอะแยะครับวันนี้เป็นบุญเป็นกุศล มีแต่แนวแซ่บๆ ผู้ใดก็เอาแต่แนวดีๆมาเด้อ
เออเดี๋ยวรออยู่วัดนู่นปะ
ว่าจะมา ถวายหลวงตาเลย หลวงตา ก็เอาบุญ ส่งบุญคุณญาติโยม
อ่าสวัสดีค่ะไป เดี๋ยวนี้เราก็
ครับเขามานั่งข้างในเลยครับนั่ง
เดินทางกลับนะคะ เอฟ ซี
นั่งสาย
ก็มาทันเวลาพอดีเนี่ยนะคะจีเนาะ มาทันเวลาพอดีเลยจ้ะ เนาะคลิปนี้ก็นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่เทศบาลกุดเรือคำนะคะจี นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะจีนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยะถา
นี่นะคะจี
เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตันติปกาเยยุวันนะสุขาภลังย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ได้อนุภาพแห่พระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธรรมานุภาเวนะ ได้อนุภาพแห่พระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ได้อนุภาพแห่พระสงฆ์ทั้งปวง สัตตาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด เอานำโภชนาหาร อาตมาพิจารณาพอสมควรแล้วส่วนที่เหลือขอให้คืนให้แก่ญาติโยมที่ได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมอาตมาอนุญาตแล้วขออนุโมทนาสาธุ พิจารณาเด้อตามเหตุตามปัจจัยมีน้อยก็แบ่งกันกินคนละเล็กละน้อยให้ทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกคนมีปากมีท้องกินอิ่มแล้วนึกถึงคนที่หิวบ้างอย่ากินเพราะความโลภถ้าคนไหนมีความโลภมากคนนั้นจะสร้างความไม่งามให้แก่ตัวเองถ้าคนไหนสำรวมได้คนนั้นจะเป็นคนดีมากที่สุดสาธุ
สาธุ
ในช่วงหลวงตาพิจารณาอาหารฉันภัตตาหารหลวงตาก็บอกขอร้องไว้ก่อนเลยห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายรูปมันจะเป็นภาพไม่สวยออกไปชาวโลกเขาดูเดี๋ยวชาวโลกเขาจะติเตียนเอาด้วยการรักษาไว้ก่อนหลวงตาใช้โอกาสเวลาฉันภัตตาหารเสร็จแล้วใช้โอกาสญาติโยมนำใบพิจารณามาถวาย
นี่นะคะสิ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับท่านใดอยากได้รูปภาพเด้อตอน ตอนหลวงตาเดินบิณฑบาตรับบิณฑบาตจากเรา ให้เข้าให้เข้าไปดูในเพจเทศบาลตำบลกุดคำ
โสดเต็มยศ
ก็ไปเอารูปในเพจเทศบาล ท่านใดที่ใส่บาตรได้ภาพสวยๆอยากได้ภาพที่ตอนใส่บาตรให้หลวงตานะเพิ่นว่า
เป็นบรรยากาศหลัง
เข้าเพจเทศบาลตำบลกุดคำ
กำลัง รับประทานอาหารนะคะ
นะครับ อาหารเยอะแยะเยอะแยะครับวันนี้เป็นบุญเป็นกุศล มีแต่แนวแซ่บๆ ผู้ใดก็เอาแต่แนวดีๆมาเด้อ
เออเดี๋ยวรออยู่วัดเลยหรือปะ
ว่าสิมา ถวายหลวงตาเลย หลวงตา ก็เอาบุญ ส่งบุญคืนญาติโยม
อ่าสวัสดีค่ะไป เดี๋ยวนี้เราก็
ครับเขามานั่งข้างในเลยครับนั่ง
เดินทางกลับนะคะ เอฟ ซี
นั่งสาด
ก็มาทันเวลาพอดีเนี่ยนะคะจีเนาะ มาทันเวลาพอดีเลยจ้ะ เนาะคลิปนี้ก็นี่นะคะเป็นบรรยากาศที่ เทศบาลกุดเรือคำนะคะจี นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะจีนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ